สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับช่องบ่าวโจ้วิถีชีวิตอีสานครับมื้อนี้ออกมาหายายบัตร ออกกำลังกายมื้อนี้ย่างถือโทรศัพท์มาเครื่องหนึ่ง ทีมงานคุณภาพเฮาไฟฝั่งตรงข้ามอยู่ทางพู้น บูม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 พะโลพะโลพะโล ไปไสล่ะ ยายบัตรกำลังย่างไปสวน เดี๋ยวไปเบิ่ง พ่อใหญ่หำนึ่งข้าว ยายเพิ่นเอาอันไปให้แล้ว เอาถ่านเมื่อกี้นี่ ถ่านสวัสดีผู้ชมหนึ่งท่านครับ เอาถ่านไปให้ดังไฟ ดังไฟนึ่งข้าวไลฟ์สด นึ่งข้าว โอ้ย บ้านสวนครับบ้านสวนอยู่กันอยู่ทุ่งสองตายาย พระอาทิตย์กำลังขึ้น บรรยากาศเช้าๆณสารคามครับผม สารคามสารคาม ได้ยินฮอดเสียงสวดมนต์ครับ สวดมนต์ใส่ไมค์ เลยดังมาฮอดพี้ นี่พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ อันนี้คอกงัว คอกงัวปิดไว้บ่ทันได้เอาออกล่าม กันยุงเข้า ไปเก็บผักไปขายบ่มื้อนี้
บ่ เป็นบ่ทันเลย
ดอกไม้ดอกไม้สวัสดีผู้ชมหนึ่งท่านครับ มาเบิ่งสวนพามาเบิ่งสวน สดเบิ่งสวน สวัสดีผู้ชมสามท่าน
เป็นบ่ทัน
สวนผักสวนผัก บักม่วงน้ำดอกไม้มีบ่นั่นโอ้ยบ่แม่นบักม่วงฟ้าลั่นออกหลายบ่ปีนี้
ย่างดกแล้วไปถ่ายถั่วย่ำย่างดูล่ะ ต้นที่สองน้ำดอกไม้โอ้อัน ฟ้าลั่น
ฟ้าลั่น ปลูกผักสวนครัวไว้กิน เหลือก็ขาย ไปเบิ่งอีพาไปเบิ่งบักม่วงครับบักม่วงอัน ปลูกนำคันแท ยายเลาปลูกนำคันแทไว้ พู้นจนสุดทางพู้นเลยพู้นปลูกนำคันแทไว้กิน สวัสดีผู้ชมหกท่านครับ คอมเมนต์ได้เด้อ มื้อนี้พาออกมาเบิ่งสวน ป๊าด บักม่วงบักอย่างดก ปีนี้บักม่วงดกแท้ อันนี้น้ำดอกไม้ อันนี้ฟ้าลั่น อันต้นในกลางอิหยังนี่ บักม่วงมันบ่ บ่เป็นหน่วยปีนี้ ปลูกนำคันแทนาครับ ปลูกอยู่โคก โอ้ มึงแตก ฟ้าลั่นอีหลี มึงดู เพียง แตกออก ต้องเอาไปกินซะแล้ว เพี้ยออกเลย อยากกิน เด็ดกินจักสองหน่วยก่อน ต้นนี้บ่เป็นหน่วยครับ ต้นนี้บักม่วงมัน เอ้ย นี่เด้เป็นหน่วยอยู่ ทันได้ใหญ่ อันนี้น่าจะบักม่วงสามฤดูครับ สามฤดู บักม่วงสามฤดู มันจะกรอบๆ ปลูกหยังก็ได้กิน แต่กี้บักอย่างแล้งนะครับ อันนี้หว่างฝนตกให้หว่างเดือนมีนานี่ มันเลยไอ้นั่น เลยหญ้าเขียวขึ้น บักม่วงก็ติดดอก ติดหน่วย อันนี้บักม่วงมันครับ อันนี้บักม่วงมัน มะม่วงมัน เก็บบักม่วงมันไปซิมกันจักหน่วย มันจะแซ่บ บ่ทันได้เข้าแกนดอก อ๋อ คือตัดบักม่วงป่าออกตัวนี้ มันงำกันแล้ววะ ไปเบิ่งสระน้ำ โครงการสระน้ำปลูกต้นยางนา ปลูกต้นยางนา ต้นบักเขียบเราก็ปลูกนะครับ ต้นบักเขียบอยู่พุ้น 30 ต้น เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งต้นบักเขียบ ย่างกายมาแล้วแหละ อันนี้สระน้ำ สระน้ำยาย สวัสดีผู้ชม 14 ท่านครับ คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้เด้อครับ แล้วก็ปลูกบักเขียบข้างสระ ต้นบักพร้าว ต้นกล้วยครับ อันนี้ก็อยู่สารคามครับ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย นี่ก็เป็นต้นมะม่วงป่าแท้ มะม่วงป่าแท้ๆ มะม่วงป่าแท้สิเป็นหน่วยจั่งซี้ครับ ยายเพิ่นก็ต่อยไปขายหลายเติบแล้วแหละ อันนี้เป็นมะม่วงขี้กระบอง ต่อไปมะม่วงกะล่อนครับ แล้งมาก็เริ่มแห้ง ปลูกผักขะพร้อม ผักขะคือชะอม ยายเพิ่นก็สิเก็บผักไปขายยามมื้อเช้า อันนี้เป็นบ้านสวนของทิดน้อย ทิดน้อย อาณาจักรทิดน้อย เลี้ยงควายพร้อม ควายมีอยู่สี่ห้าตัวอยู่พู้น อันถัดไปเป็นสวนผม สวนของครอบครัว ถัดกันไป อยู่แถบๆ ติดกัน ผมบินโดรนให้เบิ่งอยู่เด้ อยู่ในช่อง ไปหาเบิ่งได้เด้อครับ สวนใหญ่เติบอยู่ อ๋อ อันนี้ลาวก็ปลูกหญ้าไว้ให้งัวให้ควายตัวนี้ กำลังเกิด หญ้ากำลังเกิด คอกงัวยายบัดก็มีสองคอกครับ คอกหนึ่ง คอกนั้นอยู่นั่น ฝนบ่ซ้ำมาให้จักรอบนะ คือสิดี คือสิเย็นสบายเนาะ ขนาดซ้ำมารอบหนึ่ง ข้าวที่มันเกี่ยวแล้วมันเหี่ยเกิดขึ้น ส่ำหว่านใหม่ครับ เบิ่งดู ข้าวเกี่ยวเหี่ยหลาย <laughs> ครึ่งต่อครึ่งไป รถเกี่ยว เกี่ยวข้าวเหี่ยนี่ บรรยากาศอยู่สวนอยู่ไร่อยู่นาครับ เลี้ยงงัว เลี้ยงไก่ ไก่พันไข่ก็มีเด้ บ่ได้ทันได้พาไปย่างไก่เบิ่งพันไข่ บักหุ่งก็ตาย เพราะบักหุ่ง ยอดตาย เสียบปลั๊กนะ เปียกบ่นี่ หดผักแต่เช้าแท้มื้อนี้ งัวนี่เอาไว้นี่จักโตนี่ สองโต แม่ลูก
เปียกเลย
บ่ฮอดทีละบาท
เดี๋ยวก็กินนะ
ยังมดแดงไต่มาแต่พุ้นน่ะพุ้น
พุ้น ก็ติดตัวแดง
หดผักแล้วบัดนี้
ขายต้นไหนไป
ขอบคุณครับคุณสุพจน์ ดอกหอม ดอกหอมก็บักอย่างหลาย มีผู้ชมหนึ่งท่าน โอ้ย ผู้ชมห้าท่าน คอมเมนต์ท่านหนึ่ง สุพจน์ เด้ควาย ทิดน้อยเอาควายออกมาปล่อยแล้ว เปียก เปียกขาตัวบัดนี้ ไหน บ่ทันได้ถ่ายเลย เอาลงไปหนองขามนะอาทิตย์
นี่เดี๋ยวเวลามีมาเป็นว่า อยู่ลงพุ่นแหละสวยๆ สวยๆ ลง
ไก่ไข่บ่มื้อนี้
ไก่มันไข่ยามสวยๆ
อ้าว เฮ้ย ยุบ ปึ๊บ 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 ไอ้ชิบ โอ้ย ย่างบ่ทันเขาเนาะ ไอ้น้อยๆ เอ้ย เบิ่งอันบาร์ผม สิพาไปเบิ่งเคาน์เตอร์บาร์ ไว้ถ้านั่งชมวิว ฮกอื้อคืออยู่ มันบ่ทันได้ไปเก็บจักเทื่อครับ ให้มันสุกอยู่นั่นแหละ เคาน์เตอร์บาร์ เคาน์เตอร์บาร์ครับ เป็นไงงามบ่ครับท่านผู้ชม เฮ็ดไว้ถ้านั่งเล่นชิลๆ กับเพื่อนๆ แต่บ่ได้มาอันนี้จักเทื่อ บ่ได้มาเก็บของ ฮกอื้อคืออยู่พี้ มีฮอดโทรศัพท์พร้อม ฮัลโหล ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก พาไปเบิ่งไก่ครับ พาไปเบิ่งไก่ เลี้ยงไก่ พี่สาวเลี้ยงไก่ไว้ อันนี้เถียงนาน้อยคอยนางทางพี้ อันนี้ก็เป็นโกดังเก็บของ อันนี้บักม่วงกะล่อนบ่นี่ ปลูกไว้ตั้งแต่รุ่นพ่อ บักอย่างดกดก ดกคักดกแน่ 10 กว่าโต พู้น ไข่อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกหน่วย นะครับ พู้น เห็นบ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกหน่วยพู้นน่ะ บ่อยากเข้าไป เดี๋ยวมื้อแลงมาเก็บเอาเทื่อเดียว เอาเหยื่อมาให้มันพร้อม ปกติพี่สาวจะออกมาเก็บ แล้วก็เอาเหยื่อให้มันเอง จะออกมายามลาวบ่ว่าง อึ๊บ เคยเลี้ยงไว้เทื่อหนึ่งอยู่พู้น เดิ่นพู้น หมามาย่องหมด ก็สิฮกๆ แหน่ครับ เพราะว่ามีหมาจรมาซะขยะซะ ไก่ก็เขี่ยแหน่ โอ้ ไก่เขี่ยนี่เห็ดบ่ออกเด้อนี่ เขี่ยกินหมด ปวกก็บ่มี เห็ดคือสิออก โอ้ย ตาย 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 เอา บักหวดข่ามันเป็นดอกแล้วครับ บักหวดข่า เดี๋ยวก็สิสุก บักหวดข่า บ้านผมเอิ้นบักหวดข่าได้นี่ ยามสุกแล้วมันสิเป็นอันแดงๆ ดำๆ หวาน หวานๆ ฝาดๆ แล้วแต่ต้นคือกัน อันนี้มันเคยเป็นป่ามาก่อนครับ เคยเป็นป่ามาก่อน แถบป่า ก็เลยมีของป่าเหลืออยู่บ้างพี้ ดกคือกันพี้ บักหวดข่า เป็นดอกเป็นหน่วยแล้ว มันจะช่วงนั่นแหละ เดือนเมษาพฤษภาพู้น มันจะเริ่มใหญ่ เริ่มสุกครับ บักหวดข่า จักผู้ใดตั้งชื่อบ่ บักหวดข่า ผลไม้ป่า ผลไม้ป่า อีกา อีกาพวกยังฉลาดพุ้น นั่นเด้อครับ ต้นบักเขียบกับต้นบักม่วง ลาวปลูกแซมกันไว้ 40 กว่าต้น ต้นบักเขียบยายบัด อันนี้อันตาหำมันเพิ่นนึ่งข้าวแล้วแล้วบัดนี้ ทางนี้เป็นหน่วย อย่างหวานนะครับเนี่ย ต้นบักหวดข่า ผมก็ย่างออกมามื้อนี้ มื้อนี้ผมก็ย่างออกมาครับ ย่างออกมาออกกำลังกาย ออกมาแล่น ออกมาวิ่ง ออกมาวิ่ง ก็เลยย่างออกมาอยู่ทุ่ง เฮ้ย ย่างออกมาทุ่ง ถือโทรศัพท์มาพร้อมก็เลยไลฟ์สดเลยมื้อนี้ บ่ทันได้ตัดคลิปอันตักกระทุ้งลงอยู่ครับ รดน้ำ โอ้ ดอกไม้อันนี้งามดี แม่เขาเอิ้นดอกอิหยังนี่
บ่ฮู้คือกัน
บ่ฮู้ ท่านผู้ชมครับ เขาเอิ้นดอกอิหยังนี่ สวยดี
พ่อใหญ่หาม อย่าปิดไฟเฮ็ดหยัง เปิดไฟ
ฮดเปียกแท้
ขอบ้านแล้ว
บักนาวติดหน่วยแล้ว สองสามหน่วยแล้วพู้น เครื่องตำส้มครบเครื่องนะครับอยู่นี่ เครื่องตำส้มตำบักหุ่ง บักเขือเทศอยู่พู้น ลืมพาเบิ่งบักเขือเทศนี่ บักพริก พริก บักพริกอยู่พี้ ต้นอิหยังแตกขึ้น ต้นผักขี้เหล็ก เอา แม่ต้นอิหยังนี่เขียวๆ นี่ มันแตกขึ้นไหม ต้นซำซะติ ต้นอิหยัง บักเขือเทศอยู่ฝั่งนี้ครับ
เขาเอิ้นต้นฮอน
นี่บักเขือเทศ เข้าไปใกล้บ่ได้ มันเปียก
ภาษาไทยเอิ้นต้นหยัง
มะเขือเทศอยู่ฝั่งนี้ เคาน์เตอร์บาร์ เคาน์เตอร์บาร์ ยามมื้อคืนนี่อย่างงามเลยนะครับ ผมติดไฟไว้ ผมติดไฟไว้ ใส่มีสีสัน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสสิมาถ่ายยามคืนให้เบิ่งครับ มันสวยมากจริงๆ ดวงอาทิตย์บักอย่างใหญ่ ได้หยังกินข้าวแม่
บ่ทันได้คิดเลย
บ่ทันได้มี
บ่ทันได้คิดว่าสิมีหยังกิน
มีปลา มีหยังบ่ซั่น
เออ นึ่งข้าวสุกก่อน
เดี๋ยวเก็บผักดอกแคไปลวกตำแจ่ว
อาหารบุญลูกก็มี ยังแกงบักอื้อกับยังก็ยังหลายอยู่ตู้ วันเดียวมันเก็บไปหมดเลยกระดาษ
ปลูกพริกทางนี้ก็ดกเกิน พริกชี้ฟ้า ปลูกต้นหวาย สหาย สี่สหาย ไปแล้ว ไปแล้ว ดุกดิก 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 นิน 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 โปโล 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 เร็ว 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 เฮ้ย ชึบ อัพ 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 โปโล อันนี้โปโลครับ โปโล อันนี้ดุกดิก มันกี่โดดอย่างเดียว ไอ้ดุกดิก เออ ไอ้นิน เล็บ เล็บ โอ้ย เล็บ โอ้ย โอ้ย เจ็บ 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 โปโล สี่สหาย สามสหาย อันนี้ตัวเมีย โปโลตัวเมีย เออ กัดแต่กัน หยอกแต่กัน สองสหายนี่ เฮ้ย เฮ็ดค่อยๆ นึงก็เจ็บ ฮ้องไปถ่าแล้ว ดุกดิก อ่ะ นั่น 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 เล็บ เล็บ นั่น นั่น เล็บ เฮ้ย โอ้ย หูฟังหลุด ยังหดแล้วนะผัก เฮ้ย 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 น่ะ พอแล้ว พอแล้ว กัด อยู่นำกันกัดแต่กัน อันนี้สวนบักเขียบยายครับ ขายได้เทื่อละ 200-300 โลพุ้นเนี่ย ยามมันออกหลายๆ นี่น้ำดอกไม้ ตะกี้แล้งคัก ปลูกหยังก็บ่ติด ย้ายออกมาอยู่ปลูกติดซุอย่าง น้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้ ไปถ่ากินสุก นี่ปลูกบักนาว ผักติ้ว กอไผ่นี่ ช่วงหน้าฝนนี่ออกตลอดปีแล้วครับนี่ นี่ต้นบกหอดขาตัวนี้ อันนี้ปลูกขยายปลูกบักเขียบเพิ่ม ปลูกบักม่วง ปลูกบักเขียบเพิ่ม ผักติ้วมันสูงหลายจนเราตัด ตัดก็ยังบ่ตาย ป่งคืนเคย ป่งคืนเสย พาไปเบิ่งผักติ้วครับ ผักติ้ว ผักติ้ว ยอดผักติ้ว เก็บไปซุปเนาะ บ่ทันได้ออกดอก แต่ทางอื่นเขาออกหมดแล้ว ในโคกก็ออก อยู่นี่บ่ออกดอก ยายลาวขุดอิหยังอยู่พุ้น คนบ่อย่างมัน ปลูกผักปลูกอิหยังซุมื้อ ปลูกฮอดมันเกี่ยวพุ้น วิถีชีวิตชาวบ้านครับ อยากไลฟ์สดบินภาพมุมสูงให้เบิ่งได้เด้ บ่ได้ติดออกมานำมื้อนี้ แม่ปลูกมันแก้วโดนไปนี่ เป็นหัวไป มันกำลังเสียบ กำลังเสียบ
กำลังเสียบ ฝนตกนี่
บักพริก บักอย่างดก ดกซุหม่อง
เฮ็ดเล่นๆ ไปดอก กำลังปลูกแตงนี่ แตงไทย
บ่ลงเหยียบนะ แตงไทย บ่เอาไม้มาสักไง บ่ฮู้เลยนี่ ลงเหยียบ
แตงไทย
มันเหยียบหลายต้นแล้ววะ
ฝนตกมาก็
มันบ่ตกมาอีกจักรอบนะ ไล่อิหยัง ไล่อีกา
ไล่นกไล่กาเพิ่นว่า หุ่นไล่กา
หุ่นไล่กา หุ่นไล่กา
เอิ้นหุ่นไล่กา
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับท่านผู้ชม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดี